มิซอลซีลทีวี มามา
กิ้งกือตัวใหญ่มากในห้องน้ำ ซีนไปดูดิกิ้งกือตัวใหญ่มาก
มีที่หลบภัย
ไม่มีไปดูก่อนไปดูก่อน
แล้ว มาม่าอย่าโลกจะแตก
เออเร็วๆมา
มีกิ้งกือตัวใหญ่มากในห้องน้ำเดี๋ยวโลกจะแตก
ใช่ โลกจะแตกแน่มาดูเลย
น้องไม่ควรกลัวหนอน
ดูดิ ซอน เอ้ย มันเป็นกิ้งกือป่าด้วยนะ
เจอป่าหลุดมา
ใช่ เคยดูของโจโฉมา แล้วเนี่ยถ้ามันฉี่ใส่อ่ะมันแบบไม่ดีเลยอ่ะ ซอนดูดิ
ไปเรียกคนมา
ใช่ต้องเรียกคนมาจับไปบอกพี่เอ็มพี่เอ็มกลัวกิ้งกือหรือเปล่า
พี่เอ็มช่วยด้วย
กิ้งกือตัวใหญ่มาก
โลกกำลังจะแตกโลกกำลังจะแตก
กลัวปะ
กลัวกลัวกลัว ในนี้มีไหมในห้องกูมีไหมเนี่ย
กิ้งกือตัวใหญ่มากไปดูในห้องน้ำดิ
ไม่เอา
แล้วคนกลัวหนอนนะ
ไปดิ ไปช่วยหน่อย
คือ
เอาไปกดกลัวหนอน
เรื่องอื่นไม่ว่าเลยคือไม่เอา
กิ้งกือตัวใหญ่มากทำไงดีอ่ะอย่าหาเบอร์กันนะเอ้าเปิดไม่ได้อีกซีน
น้องตอนไม่กลัว
เอาเบอร์เอาเบอร์มาดิกิ้งกือตัวใหญ่มากซีน เดี๋ยวหาเบอร์โรงพยาบาลก่อนเอ้ยมันหาหาเบอร์โรงแรมก่อนเฮ้ยมันกำลังไต่กำแพงด้วย
ไหน
นั่นไงแม่กำลังฉี่อยู่ แล้วมันก็แบบดูดิ ทำไงดีอะทุกคน น้องซีนเอาเบอร์เอาโทรศัพท์เบอร์โทรเบอร์ดิเนี่ยโทรเบอร์นี้ที เฮ้ยมันคานใหญ่จังเลย เมื่อกี้เรา <laughs> โทรหาพนักงานแล้วนะให้มาเอาออกให้พี่ซินกลัวปะ ฮะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่กิ้งกือแบบตัวแดงๆนะทุกคนมันเป็นกิ้งกือป่าที่แบบ สยองมากพี่ซินไม่กลัวหรอ
โรงแรมที่แบบว่า เจอตัวอะไรสักอย่างสองตัว
สัตว์ เต็มไปหมดเลย เยอะมากอะทุกคนตอนนี้อย่าแม่จะขอเฝ้าก่อนนะไม่รู้มันไปไหนไอ้นี่แล้วอะมันทำเป็นตัว เอ็กซ์ เลย เฮ้ย เฮ้ยดูดิมันคานใหญ่เป็นอะไร
โลกกำลังจะแตก
มาเล่าเรื่องที่เจอ
คือหน่วยกล้าตายของเรา พี่สู้ๆนะคะ ในห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไปด้วยแม่ต้องไปด้วย รู้ว่าตัวเองกลัวแต่ก็ไป
<laughs> หรือว่าตัวเองกลัวแต่ก็ไป ค่ะ
อยากไปกับแม่ น้องไม่อยากให้แม่
ตรงฝาชักโครกเลยค่ะเห็นไหม เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ขอบคุณค่ะน้องซอนไปแล้วนิว เดี๋ยวหนูเปิดประตูให้
ขนลุก
คนลุกตัวใหญ่มาก ขอบคุณนะคะ พี่ซอนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นที่ไหนเราหัวใจจะวาย แม่ต้องถามบ้านมันที่บอกว่าใจเย็นๆหน่อยกิ้งกือหัวใจจะวาย
อ๋อ